ธรรมนิยายตอนที่ 2 สองวานิช ศูทกะผู้พ่ายรัก สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีเพื่อนฝูงมิตรสหายและลูกหลานทุกท่านครับ วันนี้นำเสนอนิทานสองเรื่อง สองวานิช และศูทกะผู้พ่ายรัก จะเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆกดติดตามช่องนี้ไว้นะครับ และอย่าลืม และถ้าอยากจะรับฟังสิ่งดีๆก่อนใครกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไปฟังกันเลยครับ สองวานิช การครั้งหนึ่งในอดีตกาลณประเทศอินเดีย มีตระกูลพาณิชย์สองตระกูลเป็นสหายกันมาตั้งแต่ครั้งบิดามารดา ครั้นมาถึงรุ่นลูก ก็ยังคงเป็นสหายกันอยู่ มักจะนำสินค้าไปขายต่างเมืองเป็นเนืองนิดและไปด้วยกันเสมอ คนหนึ่งชื่อปาลกะ อีกคนชื่อนันทสูตร เมื่อต่างฝ่ายต่างรวบรวมสินค้าได้มากมายแล้วก็ชวนกันออกเดินทาง เพื่อนำสินค้าไปจำหน่ายต่างแดน การไปครั้งนี้ ทั้งสองวานิชมีหลักอยู่ในใจเป็นพิเศษแตกต่างกับที่เคยมาแล้ว ฝ่ายปาลกะ ได้ตั้งใจว่า จะขายสินค้าให้ได้เงินมากที่สุดในเวลาเพียงครึ่งเดือน ฝ่ายนันทสูตร ตั้งหลักเกณฑ์อยู่ในใจว่าจะขายสินค้าให้ได้ราคา คือกำไรพอสมควรภายในกำหนด 15 วัน เมื่อสองวานิชเดินทางไปถึงเมืองที่จะขายสินค้าแล้วก็ตกลงกันว่า สหาย เราควรจะกำหนดเวลาที่จะพบปะกันที่นี่ ปาลกะเปยขึ้น ก็ดีเหมือนกันอีก15 วันนับจากนี้ไปเป็นไง นันทสูตรตอบ เอาสมควรแล้ว ขอให้สหายจงโชคดีเถิด พูดแล้ววานิชและบริวารทั้งสอง ต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปและมุ่งหน้าจำหน่ายสินค้าของตนให้หมดก่อนกำหนด ฝ่ายปาลกะนั้นตั้งราคาไว้สูง เพื่อผลกำไรมากมีคนซื้อน้อย เพราะเห็นว่าราคาแพงไม่เหมือนวานิชอื่นๆที่เคยขายมา ทำให้ปาลกะรู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็ได้ตั้งปณิธานไว้ในใจแล้วว่าจะต้องทำเช่นนั้น จึงลองเสี่ยงดู ยิ่งเวลาใกล้ครบกำหนดนัดหมายกันเท่าใดก็ยิ่งทำให้ปาลกะไม่สบายใจยิ่งขึ้น เพราะทุกครั้งเขาไม่เคยนำสินค้ากลับบ้าน เพราะขายดีและขายในราคาปานกลางแต่คราวนี้เขาลองเปลี่ยนวิธีดูใหม่ ส่วนนันทสูตรนั้นเขาขายของในราคาปานกลาง คือเอากำไรพอสมควรชนิดใดที่หายากก็ขายในราคาแพงหน่อย ชนิดใดที่มีกันมากก็ขายในราคาพอได้กำไรบ้าง ปรากฏว่าสินค้าของเขาขายดิบขายดี และขายได้หมด อันก่อนเวลากำหนดเสียอีก ครั้น ครบเวลากำหนดแล้วสองวานิชก็มาพบกันตามสถานที่นัดหมายเอาไว้ ปรากฏว่าปาลกะจำหน่ายสินค้าของตนได้เพียงครึ่งเดียว ส่วนนันทสูตรจำหน่ายสินค้าได้หมด แม้จะไม่ได้กำไรชนิดมากมายก่ายกอง แต่ก็ได้กำไรพอสมควร ดีกว่าสินค้าจะเหลือขนกลับบ้าน และ กู้เงินเขามาลงทุนก็ต้องเสียดอก กว่าเงินที่จะขายได้ เราคิดว่า เราคิดผิดสหายเราไม่ได้เดินทางสายกลางอย่างที่สหายพูด ปาลกะเปยขึ้น คิดผิดก็เริ่มต้นใหม่มันยังไม่สายเกินไปดอกสหายเอ๋ย นันทสูตรพูดปลอบใจ ต่อไป เรื่องศูทกะผู้พ่ายรัก ระหว่างความดีที่สุดและความชั่วสุด ตรงกลางคือความดีนั่นแหละทางสายกลาง ศูทกะเกิดในสกุลพราหมณ์ ผู้เจ้าทรงจำแนกพราหมณ์ไว้5จำพวก คือ 1. พราหมณ์สโม ผู้เสมอด้วยพรหม ได้แก่ผู้มีบิดามารดา เป็นพวกพรหมมา7ชั่วคน แล้วประพฤติใน โกมารพรหมจรรย์คือตั้งใจศึกษาเล่าเรียนอยู่ไม่มีภรรยาถึง45ปี การศึกษาเล่าเรียนแล้วก็เที่ยวขอทานนำทรัพย์ไปบูชาอาจารย์ แล้วก็ออกบวชเจริญพรหมวิหาร4จนได้สำเร็จฌาน ไปเกิดในพรหมโลก 2. เทวสโม ผู้เสมอด้วยเทวดา ได้แก่ผู้มีมารดาบิดาเป็นพรหมมาถึง7ชั่วคน ประพฤติโกมารพรหมจรรย์ คือเป็นโสดงดเว้นจากการเกี่ยวข้องกับสตรี แต่มีตั้งใจเล่าเรียนคัมภีร์พราหมณ์มาถึง45ปีแล้วเที่ยวขอทาน นำทรัพย์ไปบูชาอาจารย์ ครั้นแล้วก็แสวงหาภรรยาได้นางพราหมณ์เป็นภรรยา พอได้ร่วมประเวณีแล้ว ออกบวช ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ 3. มดิโท พราหมณ์ผู้มีเขตแดนได้แก่มารดาบิดาเป็นพรหมมาถึง7ชั่วคน ประพฤติโกมารพรหมจันทร์อยู่45 ปี ตั้งใจเรียนมนต์แล้วก็เที่ยวขอทานหาทรัพย์ไปบูชาอาจารย์ จึงเที่ยวแสวงหาภรรยา ได้แต่งงานกับนางพราหมณ์จนมีบุตรอยู่ครองเรือน ไม่ออกบวช แต่ไม่ล่วงขนบธรรมเนียมของพวกพราหมณ์ก่อนๆทำตามอย่างพวกพราหมณ์ก่อนๆสูตกะ อยู่ในจำพวกพราหมณ์ชนิดนี้ 4. สุมพิน มลิยาโทผู้มีเขตแดนเจือ ได้แก่พราหมณ์ผู้มีมารดาบิดาเป็นพราหมณ์มา7ชั่วคนแล้วตั้งใจประพฤติโกมารพรหมจรรย์ เรียนมนต์อยู่45 ปี แล้วจึงเที่ยวขอทานนำทรัพย์ไปบูชาอาจารย์ แล้วเที่ยวหาภริยาโดยชอบธรรมบ้างไม่ชอบธรรมบ้างหาด้วยการซื้อการขายบ้าง แต่งงานปะปนกับหญิงไม่เลือกชาติตระกูลบ้าง คือแต่งงานกับพราหมณ์พมณีที่ก็มี นางกษัตริย์ก็มีนางเวทก็มี นางสุนทรก็มีนางจันทานก็มีนางเนสาตก็มี นาง เสือลำแพนก็มี ไม่ตั้งอยู่ในเขตแดนของพรหมจรรย์ก่อนๆ 5. พราหมณ์ณจันทโลคือพราหมณ์จันทานได้แก่ผู้มีบิดามารดาเป็นพราหมณ์7ชั่วคน ประพฤติ โกมารพรหมจรรย์เล่าเรียนมนต์อยู่45 ปีแล้วเที่ยวขอทาน เพื่อนำทรัพย์ไปบูชาอาจารย์ด้วยชอบทำบ้างไม่ชอบทำบ้าง เลี้ยวเที่ยวแสวงหาภริยาไม่เลือกชาติตระกูลเมื่อได้ภริยาแล้วก็หาเลี้ยงชีพด้วยการงานไม่เลือก ตอบสูทกะนั้นก็เป็นเด็กเฉลียวฉลาดปัญญาไว บิดาได้ส่งไปเรียนวิชาความรู้ณสำนักพราหมณ์มีชื่อตั้งแต่อายุได้10 ขวบ เขาได้ตั้งหน้าศึกษาเล่าเรียนในวิชาไตรเพท เป็นเวลาถึง6 ปีจนมีความรู้แตกฉาน ลูกศิษย์รุ่นราวคราวเดียวกันไม่มีใครเรียนจบได้แม้แต่อาจารย์ก็หมดวิชาที่จะสั่งสอน เพราะสูตกะเรียนรู้หมด ทำให้อาจารย์หนักใจมากครั้นจะบอกว่าตนไม่มีวิชาที่จะถ่ายทอดให้แล้วก็เป็นที่ละอายแก่ใจ สูตกะนั้น เมื่อ ไม่เห็นอาจารย์ต่อวิชาใหม่ๆให้ก็เกิดความรำคาญใจ มีแต่ทบทวนวิชาเก่าๆอย่างซ้ำซากน่าเบื่อ จึงถามอาจารย์ขึ้นในวันหนึ่งว่า อาจารย์ครับ ตลอดระยะเวลา3 เดือนมาเนี่ย อาจารย์ไม่เคยถ่ายทอดวิชาความรู้ใหม่ๆให้เลย มีเหตุขัดข้องประการใดหรือ อาจารย์ได้ฟังดังนั้นก็เบี่ยงบ่ายต่อไปว่า อันวิชาต่างๆนั้น อาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดให้เจ้าจนหมดสิ้น ยังเหลือแต่วิชาสุดยอดของอาจารย์เท่านั้น หมายความว่าอาจารย์ไม่ปรารถนาจะสอนวิชาขั้นสุดยอดให้ผมใช่ไหมล่ะ ศูทกะถาม มิได้อาจารย์ตั้งใจอยู่แล้ว แต่อาจารย์ทำเป็นเฉยเกรงว่าผมจะดีเกินอาจารย์ใช่ไหมล่ะจึงไม่ยอมถ่ายทอดให้ ศูทกะ เจ้าก็เป็นศิษย์รักของอาจารย์ วิชาใดที่มีอยู่ในตัวอาจารย์นั้น อาจารย์จะถ่ายทอดให้เจ้าให้จนหมดสิ้น ทำไมอาจารย์เฉยอยู่ล่ะ พ่อสั่งไว้ว่าถ้าเรียนกับอาจารย์จนหมดสิ้นแล้ว จึงจะอนุญาตให้ผมกลับบ้านได้เดี๋ยวนี้ผมอยากกลับบ้านแล้ว โปรดถ่ายทอดวิชาให้ผมจนหมดเถิดอาจารย์ เจ้าจะกลับบ้านแต่งงานกับนางอรดีใช่ไหมล่ะ ถูกแล้วอาจารย์ ศูทกะตอบอย่างกระวนกระวายใจ เมื่อเอ่ยถึงอรดี ซึ่งเขารู้จักกันมาตั้งแต่เล็กๆบัดนี้เธอก็โตเป็นสาวและสวยที่สุด นางอรดีคนนั้นแหละที่จะทำให้เจ้าเรียนถึงชั้นสูงสุดยอด อาจารย์พูดขึ้น อรดีมันเกี่ยวอะไรยังไงอาจารย์ ศูทกะพราหมณ์ซักอย่างสงสัย เกี่ยวอย่างมากทีเดียว เพราะมีอยู่ว่า ศิษย์คนไหนที่จะมีสิทธิ์เรียนวิชาขั้นสูงยอดจากอาจารย์ จะต้อง ทำพิธีบูชายันด้วยหญิงสาวพรหมจรรย์อันเป็นสุดที่รักแห่งตนก่อน อรดีเป็นสุดที่รักแห่งเธอไม่ใช่หรือ ศูทกะนิ่งอึ้งยังไม่ตอบอาจารย์แต่ประการใด ใช่ไม่ใช่ อาจารย์ย้ำ ใช่แล้วอาจารย์ แต่ผมรักอรดีมาก ความรักอิสตรีไม่มีแก่นสาร วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะเกลียดก็ได้ ถ้าเจ้าทำไม่ได้เจ้าก็ไม่สามารถจะเข้าถึงชั้นสุดยอดแห่งวิชาของอาจารย์ได้ และอาจารย์ก็ไม่สามารถจะออกใบรับรองให้เจ้าให้กลับบ้าน ตามสัญญาที่พ่อของเจ้าบอกกับอาจารย์ไว้ เจ้าคิดดูให้ดีจะเลือกเอาวิชาหรืออิสตรี คำพูดของอาจารย์ทำให้ศูทกะนิ่งอึ้ง ภายในหัวใจเกิดปั่นป่วนสุดประมาณได้ใจหนึ่งก็พิศวาสอิสตรีนางนั้น ใจหนึ่งก็ปรารถนาจะเรียนให้จบเพื่อจะได้กลับบ้านไปอยู่กับคนรักแต่บัดนี้ เขาจำเป็นต้อง ฆ่าหญิงสุดที่รักของเขาคนหนึ่งเสียแล้วหรือ คิดดูให้ดีศูทกะ อาจารย์เตือน จำเป็นด้วยหรืออาจารย์ที่ผมจะฆ่านางนี้ จะว่าจำเป็นก็ได้ไม่จำเป็นก็ได้ ถ้าเจ้ารักจะได้วิชาอยากจะกลับบ้านกลับเมืองก็จำเป็น แต่ถ้าเจ้าไม่ปรารถนาเช่นนั้น ความจำเป็นก็ไม่เกิดขึ้น ทำไมจะต้องฆ่าอรดีด้วยล่ะ เป็นนางอื่นไม่ได้หรือ ศูทกะ มีหญิงใดที่เจ้ารักปานชีวานอกจากมารดาของเจ้าและอรดีแต่มารดาของเจ้าก็สิ้นชีวิตไปแล้ว ก็คือไม่มี เมื่อไม่มีเจ้าจงเลือกเอาศูทกะ อาจารย์ช่วยอะไรไม่ได้อีกแล้ว เจ้ายังมีเวลาที่จะตึกตองอยู่เมื่อเจ้าตัดสินใจประการใดก็บอกอาจารย์ให้รู้ด้วย นี่เป็นเรื่องของเจ้าโดยเฉพาะ พูดแล้วอาจารย์ก็ผะจากไปปล่อยให้ศูทกะนั่งคิดอยู่เป็นเวลาแสนนาน เราจะทำยังไงดีเนาะนะทำไมวิชาของอาจารย์ขั้นสุดยอดจะต้องจับคนไปบูชายัญด้วยเรา ศูทกะคิดก็คิดต่อไปว่า อรดีเป็นนางที่รักของแห่งเรา ถ้าเราฆ่าเสียก็เหมือนฆ่าเราเอง จะทำไงดี คิดทบทวนอยู่หลายตลบ <coughs> ระหว่างวิชากับ นางสุดที่รัก ศูทกะ เจ้าจงเลือกเอาระหว่างวิชากับนางสุดที่รักของเธอคนนั้น นี่หรือลัทธิพราหมณ์ นี่หรือการบูชายัญมันเป็น การฆ่าคนอย่างชัดๆถ้ามีใครสักคนหนึ่งมากระซิบหูศูทกะว่าศูทกะเอ๋ย การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ว่าจะเป็นการบูชายัญเป็นการบูชาเทวดาย่อมแต่ถือว่าเป็นบาปทั้งสิ้น ศูทกะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดที่จะเดาได้ เอาละคราวหน้าใครว่ากันตอนต่อไป สำหรับการนำเสนอ ตอนนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับ